มะยังอันว่ากระผมทั้งหลายวสิสามะจักอยู่ปวัตติสวนัฏฐานี ในที่เป็นที่ฟังซึ่งความเป็นไปทั่วตุมหากลางแห่งท่านอวิทูเรอันไม่ไกลอิโตฐานโตแต่ที่นี้อิติดังนี้ วันทิตวาไหว้แล้วปักกมิงสุหลีกไปแล้วอาจริโยอันว่าอาจารย์สัตทิงกับ กัปปกันเตวาสิเกนะ ด้วยอันเตวาสิกชื่อว่ากัปปกะโอหิยิลาลงแล้ว ราชานว่าพระราชาอาคโตเสด็จมาแล้วอุปฐานัง สู่ที่เป็นที่บำรุงปุจิตรัสถามเลยว่า ไอยาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายข้าตาไปแล้วกุหิงฐานีณที่ไหนอิติดังนี้ ขึ้นข้าตามานะครับเตตาภสารว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้น วัตวากล่าวแล้วว่า เตตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตรเตตาภาษาว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าไม่ยางอันว่าเราทั้งหลายอุกันทิตาเป็นผู้กระสันขึ้นแล้วอัมหาเป็นแล้วอิติดังนี้ ข้าตาไปแล้วหิมะวันตังสู่ป่าหิมพานต์อิติดังนี้ตัดบทเป็นอุกันทิตาบวกอัมหาแล้วก็บวกอิตินะครับตัวนี้ รัสสะนะครับ กัปปโกปีแม้นว่าดาบทชื่อว่ากัปปกะ อุกันทิตวากระสันขึ้นแล้วณจิรัสสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียวอาจริเยนะปุณปุนังวาริยะมาโนปีแม้ผู้อนาจารห้ามอยู่บ่อยๆวัตวากล่าวแล้วว่าอาหารกันว่ากระผมนาสโกมิย่อมไม่อาจอิติดังนี้ปากกามิหลีกไปแล้วปณะแต่ว่าโสกัปปโกอันว่าดาบทชื่อว่ากัปปกะนั้นอคันตวาไม่ไปแล้วสันติกลางสู่สำนักอิตเรสังตาภาษานังของดาบททั้งหลายเหล่านอกนี้สุนันโตฟังอยู่ปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วอาจริยสะแห่งอาจารย์วติอยู่แล้วฐานีในที่อวิทูเรอันไม่ไกล อปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอาจริยสะเมื่ออาจารย์อนุสรันตัสสะระลึกถึงอยู่อันเตวาสิเกซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลายกุชิโรโค อันว่าโรคในท้องอุปัชชิเกิดขึ้นแล้วราชาว่าพระราชาเวชเชหิ ทรงยังหมอทั้งหลายติกิจฉาเปติให้เยียวยาอยู่อันนี้เป็นแปลหักพิพัฒน์ด้วยอำนาจเหตุกตุวาจกนะครับ โรโคอันว่าโรคนวูปสัมมติย่อมไม่เข้าไปสงบวิเศษตาประสนว่าดาบทอาหะกล่าวแล้วว่ามหาราชะ ดูก่อนมหาพิษตะวางอันว่าพระองค์อิจสิย่อมปรารถนาเม โรคังวูปสมิตุง เพื่ออันยังโรคของอาตมาภาพให้เข้าไปสงบวิเศษหรืออิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาอาหะ ตรัสแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสเจทาว่าอาหังนั้นว่าเราสกุณยังพึงอาศัยอาหังนั้นว่าเรากระไรยังพึงกระทำ ผาสุกังซึ่งความสำราญโวแก่ท่านอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวอิติดังนี้ ตาตาประสนว่าดาบทอาหะกราบทูลว่ามหาราชาดูก่อนมหาบพิตรสเจท่าว่าตะวากันว่าพระองค์อิจติย่อมปรารถนาผาสุกังซึ่งความสำราญเมแก่อาตมาภาพไส ตะวากันว่าพระองค์เปเสหิ ขอจงส่งไปมังซึ่งอาตมาภาพสันติกังสู่สำนักอันเตวาสิกานังของอันเตวาสิกทั้งหลาย อิติดังนี้ราชาว่าพระราชาสัมปติจิตวา ขึ้นมาหลังพันเตนะครับรับพร้อมแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ตั้งตาประสังยังดาบทนั้นนิปัชชาเปตวาให้นอนแล้วมันจะเกบนเตียงน้อย อุยโยเชสีทรงส่งไปแล้วอมัจเจซึ่งอมาตย์ทั้งหลายจัตตาโรสี นารธามัจจับปมุเข เมียมาชื่อว่านารธะเป็นประมุขวจเนนะด้วยพระดำรัสว่า ขึ้นมาตรงนี้นะครับตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ยตวาทราบแล้วประวัติง ประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วอายสะแห่งพระผู้เป็นเจ้ามะมะของเราปหิในยาถะ พึงส่งไป ศาสนังซึ่งข่าวสารไม่หังแก่เราอิติดังนี้ กัปปกันเตวาสิโกอันว่าอันเตวาสิกชื่อว่ากัปปกะสุตวาฟังแล้วอาคมนังซึ่งการมาอาจริยตะแห่งอาจารย์ตัดบทเป็นอาจริยตะบวกกับอาคมนังนะครับ กัตวากระทำแล้วปัจจุคมนังซึ่งการต้อนรับวัจเนครั้นเมื่อคำว่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายอิตเรเหล่านอกนี้วะสันติย่อมอยู่กะหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ ขึ้นวะสันติเข้ามาเป็นกริยาคุมภาคนะครับ ตาปเสนะอันดาบทวุเตกล่าวแล้ว อาหะกล่าวแล้วว่ากีระได้ยินว่าเตตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้นวะสันติย่อมอยู่อสุกัฏฐาเนในที่โน้นอิติดังนี้ เตปิตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายแม้เหล่านั้นสุตวาฟังแล้ว อาจริยสะอาคตะภาวังซึ่งความที่แห่งอาจารย์เป็นผู้มาแล้วสโมสริตวา ประชุมกันแล้วตัทธะฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียวทัตวา ถวายแล้วอุณโหทกังซึ่งน้ำอันร้อนอาจริยัสสะแก่อาจารย์อะทังสุได้ให้แล้วพลาพลังซึ่งผลและผลอันเจริญโรโคอันว่าโรควูปสมิ เข้าไปสงบวิเศษแล้วตังคนังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียวโสตาปโสอันว่าดาบทนั้นสุวรรณวันโนเป็นผู้มีวรรณะเพียงนางวรรณะแห่งทองอโหสิได้เป็นแล้วกติปาหินะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว อาถาครั้งนั้นนารโท อันว่าอมาตย์ชื่อว่านารทะปุจฉิถามแล้วนางตาประสังซึ่งดาบทนั้นว่า เกสิข้าแต่ท่านเกสีภควาผู้มีโชคตะวังอันว่าท่านจะหิตวานะละแล้ว มนุษย์สินทาง ซึ่งพระราชาผู้เป็นจอมแห่งมนุษย์ สัพพกามะสมิทธินัง ผู้ยังสมบัติอันบุคคลพึงใคร่ทั้งปวงให้สำเร็จ รามสียินดีอยู่อัตเมในอาสม กับปัสสะของดาบทชื่อว่ากัปปกะกระถังนุอย่างไรหนออิติดังนี้ เกสโวอันว่าดาบทชื่อว่าเกสวะอาหะกล่าวแล้วว่า ขึ้นเกสโวมานะครับหน้าสาธุนี้นะครับวจนานี้อันว่าคำทั้งหลายสาธุนี้อันไพเราะ ปุคเลนะอันบุคคลรมณียานิพึงยินดี สันติมีอยู่ รุกขาอันว่าต้นไม้ทั้งหลายมโนรมาอันเป็นที่รื่นรมแห่งใจ สันติมีอยู่นารทะดูก่อนนารทะ สุภาสิตานิ วจนานิอันว่าคำทั้งหลายอันกัปปกะกล่าวดีแล้ว กัปปัสสะตัวนี้ให้แปลหาวิภัตแปลว่าอันกัปปกะนะครับสุภาสิตานี้แปลว่ากล่าวดีแล้วนะครับ มังยังเราระมะยันติย่อมให้ยินดีได้อิติดังนี้นารโทอันว่ามาชื่อว่านารทะอาหะกล่าวแล้วว่าขึ้นมานะครับ นารโทอันว่าดาอามาชื่อว่านารทะปุชิ ขึ้นมานะครับถามแล้วว่า โยตวัง อันว่าท่านใด พุตวา บริโภคแล้ว โอทนัง ซึ่งข้าวสุกสาลีนางแห่งข้าวสาลีทั้งหลาย สูจิมังสูปเสจนัง อันเข้าไปเจือด้วยเนื้ออันสะอาด สามากะนิวารา อันว่าข้าวฟ่างและลูกเดือยทั้งหลาย อะโลนาอันหารสเค็มไม่ได้ตัง อย่างท่าน ตังนั้น สาธยันติย่อมให้ยินดีได้ กะถังอย่างไร อิติดังนี้ในอัตในอัตถกถาแห่งเกสวะชาดกนะครับท่านแก้บทพุทธวานี้เป็น พุนชิแล้วให้ขึ้นประธานคือโยตวังเข้ามานะครับ เกสวรว่าดาบทชื่อว่าเกสวะอาหะกล่าวแล้วว่า ปุคโลนว่าบุคคลวิสัตโถผู้คุ้นเคยกันแล้ว พุญชัยยะพึงบริโภค โภชนังซึ่งโภชนะอสาทุง อันไม่อร่อยหรือ ยะทิวาหรือว่าสาทุงอันอร่อย อัปปังวาอันน้อยหรือยะทิวาหรือว่าพหุงอันมากยะถะนิเวสเนในนิเวศใดพุตตาหาโรขึ้นมานะครับอันว่าอาหารอันบุคคลบริโภคแล้ว ตัทธะนิเวสเนในนิเวศนั้นสาธุ เป็นอาหารยังประโยชน์ให้สำเร็จ โหติย่อมเป็นหิเพราะว่าขึ้นมานะครับ รสาอันว่ารสทั้งหลายวิสาสะปรมามีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งอิติดังนี้อิติดังนี้ เลขในซ้อนเลขในนะครับ สัทธานว่าพระศาสดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ ชาตกังสโมทาเนโตเมื่อทรงยังชาดกให้ตั้งลงพร้อม วัตวาตรัสแล้วว่า ราชาว่าพระราชาตถาในการนั้นโมคคัลลาโนเป็นโมคคัลลานะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ นารโทอันว่านารทะตถาในการนั้นสารีบุตโตเป็นพระสารีบุตรอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ กัปปกันเตวาสิโกอันว่าอันเตวสิกชื่อว่ากัปปกะตถาในการนั้นอานันโทเป็นพระอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ เกสวะตาปโสอันว่าดาบทชื่อว่าเกสวะตถาในการนั้นอหังเอวะเป็นเรานั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้อาหะตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตร บัณฑิตา อันว่าบัณฑิตทั้งหลาย ปุเพ ในการก่อนปัตตวาถึงแล้วเวทนังซึ่งเวทนามรณันติกัง มีความตายเป็นที่สุดอาคะมังสุได้ไปแล้ววิสาสิกัตฐานัง สู่ที่มีความคุ้นเคยเอวังอย่างนี้ สาวการว่าสาวกทั้งหลายมะมะของเรามันเยเห็นจะณละพันติจะไม่ได้ วิสาสังซึ่งความคุ้นเคยสันติเกในสำนักตุมหากัง ของพระองค์อิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาจินเตตวาขึ้นมานะครับทรงดำริแล้วว่ามยาวิสาสังกาตุงอันว่าอันอันเรากระทำซึ่งความคุ้นเคยสัตทิงกับภิกขุสังเขนะด้วยหมู่แห่งภิกษุวัตติย่อมควร อาหารว่าเรากริสามิจะกระทำ กระถังนุโขอย่างไรโนแลอิติดังนี้จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า มยากาตุงอันว่าอันอันเรากระทำยาติทีตรังซึ่งพระธิดาแห่งพระญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคเหในเรือนวัตติย่อมควร เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ถ้าราจะอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายด้วยสามเณราจะอันว่าสามเณรทั้งหลายด้วย วิสัทธาผู้มีความคุ้นเคยกันแล้วอาคมิสันติจักมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเรานิพัททางหนึ่งนิดจินตเนนะ ด้วยความคิดว่า ราชาว่าพระราชายาติเป็นญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อิติดังนี้ เปเสสิทรงส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนักสากยานางของเจ้าสากยะทั้งหลายอิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า สากยานว่าเจ้าสากยะทั้งหลายเทนตุจงให้ทีตรังซึ่งธิดาเอกังคนหนึ่งเมเกเราดังนี้เป็นเหตุ การส่งข่าวสารนี้ขึ้น ยาปนะเหตุกังเข้ามานะครับ ปูจิตวาตรัสถามแล้วว่า วัตวาตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปุจิตวาถามแล้วว่าทีตานว่าธิดากาตระสกัจจะของเจ้าสักยะองค์ไหนอิติดังนี้ อาคัจฉยถะพึงมาอิติดังนี้เลขในโซเลขในนะครับ ทูเต ทรงยังทูตทั้งหลายอาณาเปสิให้รู้ทั่วแล้ว ทูตานว่าทูตทั้งหลายคันตวาไปแล้วยาจริงสุ ขอแล้ว ทาริกังซึ่งเจ้าหญิงสากิเยกะเจ้าสักยะทั้งหลาย เตสากิยานว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้นสันนิปติตวาประชุมกันแล้ว จินตยิงสุคิดแล้วว่า ราชาอันว่าพระราชา ปักขันตริโยมีในฝักฝ่ายอื่นสเจถ้าว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายณทัสสามะจักไม่ถวายไส ราชาว่าพระราชาโนทรงยังเราทั้งหลายวินาเสสติจักให้ฉิบหายปณะก็ ราชาอันว่าพระราชาสติโสเป็นเช่นกับ อามเหหิด้วยเราทั้งหลายกุเลนะโดยตระกูลโหติย่อมเป็นนะโขหาไม่ได้แล กรรมมังอันว่ากรรม กิงนุโขอะไรหนอแลอัมเหหิอันเราทั้งหลายกาตพังพึงกระทำอิติดังนี้มหานาโม อันว่าเจ้าสากยะพระนามว่ามหานาม วัตวาตรัสแล้วว่า ทีตานว่าทีตาวาสภะขัตติยานามะพระนามว่าวาสภะขัตติยาชาตาผู้เกิดแล้วกุจิตมิงในท้องทาสิยาของนางทาสีมะมะของเรารูปักรูปะโสภคัปปตา พูดถึงแล้วซึ่งส่วนแห่งความงามแห่งรูปอัตถิมีอยู่ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักให้ ตั้งทีตรังซึ่งทิดานั้นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วทูเตกะทูตทั้งหลายว่า สาธุอันว่าดีละไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักให้ทาริกัง ซึ่งเจ้าหญิงรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ทูตานว่าทูตทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วว่า ทีตาอันว่าพระธิดา สักกะสะของท้าวสักกะกัสสะ องค์ไหนอิติดังนี้ สากิยานว่าเจ้าสักยะทั้งหลายอาหังสุตรัสแล้วว่า ทีตาอันว่าพระธิดา หานามะสักกะสะของเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามปุตตสะผู้เป็นโอรสจุลปิตุของพระเจ้าอา สัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวาสภคัตติยานามะพระนามว่าวาสภคัตติยาอิติดังนี้เตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรจะยิงสู่กราบทูลแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาอันว่าพระราชา วัตตวา ขึ้นมานะครับตรัสแล้วว่า ยะถิภิว่าเอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่สาธุอันว่าดีละตุมเหตุว่าท่านทั้งหลายอาเนทะ จงนำมาสีคางพลันจะก็ ขัตติยานามะชื่ออันว่ากษัตริย์ทั้งหลายพหุมายา เป็นผู้มีมายามากกุตวาเป็น ปหินายยุงพึงส่งไปทาสีทีตรังปีแม้ซึ่งธิดาของนางทาสี ตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายอานายถะพึงนำมา ทีตรัง ซึ่งธิดาพุนชันติงผู้เสวยอยู่เอกภาชเนในภาชนะเดียวกันสัตทิงกับปิตราด้วยบิดาอิติดังนี้เปเสสิส่งไปแล้วเตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ราชาว่าพระราชาอิจติย่อมปรารถนาตีตรังซึ่งธิดาพุนชันติงผู้เสวยอยู่เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตทิงกับตุมเหหิด้วยพระองค์อิติดังนี้มหานาโมอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่ามหานาม วัตวาตรัสละว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ปุคลังทรงยังบุคคลอลังการาเปตวาให้กระทำให้พอแล้วตังทีตรังซึ่งพระธิดานั้น ปุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วตังทีตรังซึ่งพระธิดานั้นพุญชนะกาเลในการเป็นที่เสวยอัตโนแห่งพระองค์ ทัสเสตวาแสดงแล้วพุญชนาการังซึ่งอาการคือการเสวยเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตทิงกับ ตายะทีตราด้วยธิดานั้น นิยาเทสิมอบให้แล้วทูตานางแก่ทูตทั้งหลายเตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นอาทายะพาเอา ตังทีตรังซึ่งธิดานั้นคันตวาไปแล้ว สาวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีอาโรจสุงกราบทูลแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นรัญโยแก่พระราชาราชาว่าพระราชาตุถมานโส ผู้มีพระทัยยินดีแล้ว กัตตวาทรงกระทำแล้ว ตังทีตรังซึ่งพระธิดานั้นเชษฐกัง ให้เป็นผู้เจริญที่สุด อิทธิสตานางแห่งร้อยแห่งหญิงทั้งหลายปัญจนางห้าอภิสินจิอภิเษกแล้วอัคคมเหสิทธาเนในตำแหน่งแห่งอัครมเหสี สาวาสภคติยานว่านางวาสภคติยานั้นวิชายิคลอดแล้วปุตตังซึ่งบุตรสุวรรณวนังมีวรรณะเป็นดังวรรณะแห่งทองณจิรัสสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียวอาถาครั้งนั้น นามคณะติวเส ในวันเป็นที่ถือเอาซึ่งพระนาม อัสสะปุตตสะของพระโอรสนั้นราชาว่าพระราชาเปเสสิส่งไปแล้ว ศาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนักอายิกาของพระอายิกา อิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า วาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยาสากยะราชธิดาผู้เป็น ราชธิดา ของเจ้าสากยะ วิชาตาประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรส สากิยานว่าเจ้าสากยะทั้งหลายกโรนตุขอจงกระทำนามังซึ่งพระนาม อัสสะปุตตสะของพระโอรสนั้นกิงอย่างไรดังนี้เป็นเหตุปณะส่วนว่าอามัจโจอัมว่าอามาต ตังสาสนังคเหตวาคโตผู้รับแล้วซึ่งข่าวสารนั้นไปแล้ว พระธิระธาตุโกเป็นผู้มีธาตุแห่งคนหนวกโถกังหน่วยหนึ่งโหติย่อมเป็น โสอมัจโจอันว่าอามาตนั้นคันตวาไปแล้ว อาโรเจติกราบทูลแล้วอายิกาแก่พระอายิการัญโยของพระราชา สาอายิกาอันว่าพระอายิกานั้นสุตวาทรงสดับแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น อาหะตรัสแล้วว่า วาสภคติยา อันว่าพระนางวาสภคติยา อวิชายิตวาปิแม้ไม่ประสูติแล้ว ปุตตังซึ่งพระโอรสอภิภวิทรงครอบงำแล้วทนังซึ่งทรัพย์สัพพังทั้งปวงปณะก็อิธานิในการนี้ วาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยาวัลลภาเป็นผู้คุ้นเคย อติวิยะเกินเปรียบ รัญโยของพระราชาภวิตติจักเป็นอิติดังนี้พระธิรามัจโจ อันว่าอมาตย์ผู้หนวกสุตวาฟังแล้ววจนังซึ่งคำ อิติว่า วัลลภาดังนี้ ทุสสุตังฟังแล้วชั่ว ฟังไม่ดีนะครับ สัลลเขตวากำหนดแล้วว่าวิทูตโพอันว่าวิทูตพะดังนี้อุปคันตวาเข้าไปเฝ้าแล้ว ราชานังซึ่งพระราชา อาหะกราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ตุมเหอันว่าพระองค์กโรธะขอจงกระทำวจนังซึ่งคำว่าวิทูตโพอันว่าวิทูตพะดังนี้นามัง ให้เป็นพระนามกุมารสะของพระกุมารเถิดอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาจินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อีทางวจนังอันว่าคำนี้นามังเป็นชื่อกุละสันตกังอันเป็นของมีอยู่แห่งตระกูลโนของเราทั้งหลายโปราณกัง อันมีในก่อนภวิสติจักเป็นอิติดังนี้อากาสิได้ทรงกระทำแล้ววจนังซึ่งคำว่าวิทูตโพนว่าวิทูตภะดังนี้นามังให้เป็นพระนาม